สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่2พบกับครู Nim Manutchuen นะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องจังหวะเพลงไทยกันนะคะ เรามาดู คราวที่แล้วเราพูดถึงจังหวะฉิ่งไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงจังหวะหน้าทับนะคะ จังหวะหน้าทับก็คือจังหวะที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนัง เครื่องหนังที่เป็นประเภทเครื่องตีนะคะ เป็นเครื่องกำหนดจังหวะทำให้ ทำนองมีความคึกคักสนุกสนานเร้าใจก็จะได้แก่ เช่นตะโพนกลองยาวกลองแขกโทนรำมนาและกลองทัด วันนี้คุณครูจะมานำเสนอ ในเรื่องของจังหวะ กลองทัดนะกลองยาวแล้วก็กลองแขก เรามาดูหน้าตาของกลองทัดนะคะกลองทัดจริงๆจะใบใหญ่มากเลยสมัยก่อนใช้ตีเวลาตอนจะสู้รบออกศึกสงครามนะคะ ก็จะใช้ไม้ตีมีตัวผู้เสียงดังตุ้มตัวเมียเสียงดังต้อมก็จะเป็นตุ้มตุ้มต้อมต้อมนะคะเดี๋ยวครูจะเปิดเสียง กลองทัดให้ฟังนะคะ มาฟังต่อนะคะเสียงกลองทัดค่ะ
กับบทเพลงนั้นๆ
ที่ครูเปิดให้ฟังจะมีเสียงตะโพนด้วย ได้ยินเสียงตุ้มต้อมไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาฟังเสียงของกลองยาวกลองยาวก็จะเสียงดังเพิ่งบ่อมเวลาตี เพิ่งเราจะแบมือบ่อมเราจะกำมือก็จะเป็นเพิ่งเพิ่งเพิ่งบ่อมเรามาฟังเสียงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการสาธิตการตีกลองแขกนะคะกลองแขกจังหวะกลองแขกแบ่งเป็น ตัวผู้มีเสียงโจ๊ะและเสียงติงส่วนตัวเมียนะคะเสียงจะต่ำเสียงดังจ๊ะแล้วก็ทั่ง เวลาตีใช้นิ้วเนี่ยดีดด้วยตีด้วยนะคะจะดังโจ๊ะจ๊ะติงทั่งติงทั่งโจ๊ะจ๊ะเดี๋ยวเราลองมาฟังนะคะ ทั่ง ติง ติงติงติงทั่งติงโจ๊ะจ๊ะ โจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะ โจ๊ะจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะติงติงถังติงถังติงถังติงโจ๊ะจ๊ะ นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา วันนี้เราเรียนรู้คราวก่อนนะคะ เป็นจังหวะฉิ่งนะคะ วันนี้เป็นจังหวะหน้าทับ ก็คือพวกกลองประเภทต่างๆนะคะ วันนี้ ต่อไปคุณครูก็จะมีเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบเนื้อหาบทเพลง เริ่มอยากจะสนุกแล้วใช่ไหมคะ พอเราเรียนรู้เรื่องจังหวะต่างๆแล้วเราก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายแสดงท่าทางให้สอดคล้องกับความหมายของบทเพลงนะคะ ตามจินตนาการก็ได้หรือตาม แบบคุณครูหรือแบบใน YouTube แบบศิลปินดังๆที่เราชื่นชอบก็ได้ เรื่อง นอกจากจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงคล่องแคล่วแล้ว เราก็เป็นไงคะมีความสนุกสนานด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างที่ใช้ฝึกเคาะจังหวะ เช่นเพลงช้างนะคะ เครื่องหมายบวกคือเราต้องเคาะมือหรือตบมือนั่นเอง เรามาทำพร้อมครูนะคะ ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ลองไปฝึกนะคะ ลองไปฝึกเหมือนเราตบมือธรรมดาแต่เราใส่เนื้อเพลงไปด้วยนะคะ และกิจกรรมวันนี้ง่ายมาก ให้นักเรียนถ่ายคลิปเพลงง่ายๆนะคะ ร้องแล้วก็ประกอบท่าทางมาด้วย อาจจะเป็นเพลงช้าง เพลงเป็ด เพลงเต่า เยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณครูจะรอชมนะคะ